ตอน modify เลด
อ่า
ใส่น็อตสกรูแทนครับ นี่ ของผมก็เป็นเรื่องปกติเลดหลุด ยังไงฝาท้ายมันก็ต้องหลุดอยู่แล้วเลย เนี่ย แต่ตรงเนี้ยมันถ้ามันหลุดมันก็เกินไหม ผมใส่สกรูอย่างนี้แหละ
สกิดเลยนี่ โอ้มานี่แม่งได้แผลหน้านี่
นี่
นี่ นี่ โอ้นี่ โอ้นี่ บ๊อบ นี่ดันจนเหล็กนี่ก็ตุ๊ดหมดแล้วนี่ โอ้ ยับ เจ
นี่นี่ทุบอันนี้ก่อน
ไม่ใส่นี่ยิงนี่ปุ๊บแล้วก็ เอามาแย่ตัวเนี้ยตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ โอ้ เสียทรงท่อเลย เย็ดเค ดีแล้ว
ของผมของผมก็ของผมของผมมัน มันมันเรื่องตัวได้กว่านี้ ถ้าเวลาจม
ต้องเอาไปร้านช่างจีแล้วดูแล้ว
ค่อยไป เสร็จงาน ไปพร้อมกันจะไปโอ้แต่ผมว่าจะไปทำกันชนอยู่อู่พี่อันเพราะว่าแกแก ทำเป็นแล้วไง แต่ไปร้านทางเจจะเอากันชนไปใส่แป๊บเฉยๆแป๊บมันเบี้ยว เสร็จงานนี้ค่อย modify ใหม่ครับรถ <laughs> ไปหลายอย่างอยู่
เจ็บทุกคันอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่ก็หักนี่
เอ๊ะ
ไอ้กันไฟท้าย
ตรงนั้นนะ
หลุดอันหนึ่งเออมันจะหลุดตั้งนานแล้วรอยเชื่อมมันหลุด ชีวะถึงกับเครียด น้ำตาจะไหลอุตส่าห์รักษามาได้แค่งานเอ้ยสองงานวะ งานนี้งานที่สองครับ เรียบร้อยเลย
ดันตรงนี้เหรอ มันเลยเปิดขึ้นเลย พอเดียว ยับ
ดีแล้วให้แต่ข้างๆมันอยู่ดีพอแล้ว
เป็นเหมือน เป็นเหมือนไฟตาลเลยเลย
เออ
ไฟตาลอย่างนี้เลย ต้องถอดออกมาเลยถอดออกมาปุ๊บเคาะ เคาะ
นี่ ก็ใส่หม้อแปดใหม่ไปเลยให้ช่างเจใส่ให้ไปเลย
ไม่นี่มันเคาะได้
เพราะไม่สวยหรอก
เคาะมาปุ๊บนี่ทำไมเคาะแบบสวย
ใส่หม้อเดียวเลยเนี่ยเอาหม้อนี้ออกปุ๊บแล้วก็ใส่อันใหม่อันหนึ่งอันนี้ใช้ได้อยู่ ท่อขาดอีกครับโอ้
ก็ดูว่าหนู ท่อมันกินมาครึ่งล้อแล้วอ่ะจมนิดเดียวมันก็ถึงแล้ว ไม่เหลือหรอก ก็บอกแกแต่ที่แรกแล้วพี่ทำไมไม่ย้ายแบตขึ้นไป เนี่ยแค่ขยับแบตมานี่ปุ๊บ ขึ้นไปข้างบนได้อีกนะเนี่ย เนี่ยแบต ช่วงเนี้ย
เนี่ยให้ให้ล่างเนี่ยมันอยู่เสมอนี้
ให้มัน ให้มันเงยอ่ะ
อยู่เสมอนี่นี่
เออ
อันนี้ยังดีนะที่ท่อมันไม่ได้อยู่ค้ำกับอันนี้เหมือนม้าขาวอ่ะ
ถ้ามาขาวกับนี่ไง ไอเนี่ย
ม้าขาวไอ้นี่มันอยู่ข้างในอย่างนี้เลย
นี่เห็นไหมมันทำแบตเนี่ย มันทำแบตเนี่ย
มันเป็นไร เป็นไรหรอก เสียงเพี้ยนเลยครับ ออกออกสดยิงสด <laughs>
รถผ่านสะพานอยู่
ก็ผ่านไงก็ไม่ได้ออกท่อไม่ได้ออกปลายอ่ะ เรียบร้อยคันนี้ไง ใส่สามตัวพอแล้ว ผมก็ทำอย่างนี้แหละ <laughs> การซ่อมฝาท้ายมันก็ต้องซ่อมแบบนี้ครับ ทำใจ เดี๋ยวต่อไปจะทำฝาท้ายเหมือนภาคกลางเลย
คิดถึงคันเก่าเลย งานแบบเนี้ย คันเก่าไม่ได้กินหรอกเนี่ย ได้กินตูดหรอก ไม่เข้าเลยนะแค่นี้เลย
เขา
แค่นี้เลย
ต้องฝืนไปอ่ะ ผมใช้ไอ้นั้นดิ ไขควงตอกช่างเก่งอ่ะเข้าเลย ตอกเข้า เท่านี้ก็ได้ มันจะอยู่เลยไม่ไปไหนหรอกถ้าไม่ดันโดนน็อตขาดอ่ะ
ไม่เวลาดินพวกมันจะเปิดไงมันจะเปิดตัวอื่นด้วยอ่ะ
อันนี้หลุดทุกคันเนี่ยของผมก็หลุดเหมือนกัน เขาแกะไง เขาแกะทำไฟเลี้ยวให้มันไม่วิ่ง ช่างจันเจ้าอ่ะแกะ แล้วทีนี้ มันไม่แน่นเหมือนเดิมอ่ะ
ก็เหลือตัวเดียวนะ
หลุดเหมือนกันหลุดทุกคันเลยอันเนี้ย ถ้าทำไฟเลี้ยววิ่งจะขาด ขาดขาดง่ายนี่เขาก็เลย ทำเป็นไฟเลี้ยวธรรมดาครับ ตรงนี้ไม่หลุดล็อกข้างหน้าหลุดแต่ข้างหลัง ท่อขาดครับ โอ้ ก็พักบุกนะ ก็พักเกือบบุกแต่ว่าไม่บุก ชนแบตครับนี่ ต้องย้ายแบตยังไงก็ต้องย้ายรถผมยังย้ายเลย ถ้าไม่ย้ายไม่ย้ายไว้ฝั่งนู้นก็ย้ายย้ายขึ้นให้มันสุดเลย
ไม่เนี่ยมันต้องขยับ ต้องขยับมาเนี่ยแต่มันมาฝั่งนี้อีกแล้วก็ยกขึ้นบนนี้ มันจะได้ไม่ชนป่าตรงแก้ไว้
ย้ายไปไว้ฝั่งนู้นน่ะจบเลย แต่มันก็ขึ้นได้เท่านี้แหละเพราะมันติดตัวจามเลยต้องย้ายตัวจามย้ายตัวจามยากยากอีก
ได้ไม่ยากหรอกตัวยามอ่ะ ก็มันมีแค่แป๊บเส้นเดียวกับตรงนู้นเอง
ก็ตรงนู้นเป็นแป๊บเหล็กเลย
มันสามารถดัดไปนู้นได้
ดัด
แป๊บเดียว
ต้องไปต้องทำแป๊บอีก ยากเลย แป๊บมันสั้นๆเอง
โอ้
ของผมก็ติดตัวจามเหมือนกันแต่แต่ตัวจามผมมันสูงกว่านี้ไง ดัดไม่ได้ว่ะแข็ง
ที่เคาะได้อยู่เหมือนไอ้ไอ้นั่นอ่ะที่ยังเคาะมันมาคืนได้
นั่งมอ ผมใจสลายฮะมึง อ่า อุตส่าห์ว่าใส่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่ตรงปลายแล้วเหมือนเดิม
พี่ทวงตั้งแต่ที่แรกแล้วที่ว่าถ้าจมอ่ะยังไงมันก็บี้
ใส่ซ่อมเรียบร้อยครับงานนี้เออซ่อมง่ายๆแค่นี้ ใส่แค่น็อตแค่นั้นแหละเสร็จแล้ววิ่งงานต่อได้ครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ